สวัสดีครับสาระดีที่ไร่มาตังคะ เพื่อนๆครับเมื่อคลิปที่แล้วผมทำเรื่อง อ วิธีการสังเกต โรคไฟทอปธอร่านะครับ ด้วยต้นนี้ ซึ่งเป็นโรคมาแล้วอายุสี่ปีเป็นตั้งแต่สามปี วันนี้ผมจะ ถอนมาดู ว่ารากของต้นทุเรียนต้นนี้ถูกทำลายไปมากแค่ไหน ต้องถอนทิ้ง แล้วมาคอยดูกันว่า ข้างล่าง ที่ว่าโรคไฟทอปธอร่าเข้าทำลายราก จะ ทำลายไป แค่ไหน ถึงรักษาไม่หาย ที่กิ่งที่ลำต้นก็เป็นนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ที่ลำต้นก็เป็น ไม่หายแล้วล่ะครับ เพราะลุกลามกัน จนไปเป็นไป หนัก ผมจะต้องถอนทิ้งแล้วก็ต้อง ปลูกใหม่ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า รากที่โดนทำลาย จะเป็นลักษณะยังไง โยกต้นดูนะครับ นี่ครับ น่าจะดึงขึ้นมาได้ทั้งรากนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องขุด ดึงทีเดียว ครับ ราก ไม่เหลือ นะครับ เน่าหมด หนักมาก ที่ยังมีใบอยู่ก็น่าจะเป็นราก เส้นนี้ รากตัวนี้ไม่เน่า และอีกเส้นหนึ่ง นี่ก็ไม่เน่า ครับ นอกนั้น ไม่เหลือครับ รากที่ เป็น ราก หลัก เน่าหมดครับ ปลูกใหม่ นี่นะครับ ไฟทอปธอร่า ทำลายระบบราก ดูก็น่าจะลุกลามขึ้นไป จากโคนนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงลำต้น ไม่มีรากฝอยไม่มีอะไรเลย นะครับ เหลือมีแค่รากแค่ไม่กี่รากนะครับที่ ที่ยังทำให้มีใบมีการแตกยอด ต้นนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อีกสัก สัก ระยะหนึ่งนะครับจะเห็น จะเห็นเชื้อโรคเนี่ยสร้างสปอร์เป็นฝุ่น สีดำๆนะครับขึ้นอยู่ตามที่ที่ ที่โรคเข้าทำลายตามเปลือกตรงตรงตรงที่ เนื้อเปลือกไม้ตายเนี่ย จะเป็น ผงแป้งสีดำๆนะครับ สังเกตเห็นได้เลยว่ามัน มันเป็นสปอร์ ของเชื้อไฟทอปธอร่า ครับ จะ ตัวนี้คือหนักแล้วนะฮะ ต้น อื่นๆที่ผมปลูกไว้แล้วรักษาหาย ก็ ถึงขนาด โรคเนี่ย สร้างสปอร์ขึ้นเป็น เป็นฝุ่นเป็นผงเล็กๆดำๆ ตอนนั้นอะที่ผมสังเกตเห็นว่า ต้นนั้นเป็นโรค ครับ แต่ว่าต้นที่ผมรักษาหายเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปทำลายระบบราก นะครับ แต่ต้นนี้เข้าทำลายระบบรากแล้วก็ลุกลามขึ้นไป ไปที่ลำต้น ต้นอื่นที่ผมรักษาเนี่ยมันจะเป็นที่โคนแล้วก็ลุกลามขึ้นไป รากไม่ได้เป็น ถึงรักษาหาย ต้นนี้ทำลายรากแล้วก็ ลุกลามขึ้นทำลายลำต้น ถึงได้ต้องตัดต้องขุดทิ้งนะครับ เนี่ยครับ ให้เราสังเกตสปอร์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มันเข้าทำลายต้นของเรา เป็น ฝุ่น ผงเล็กๆนะครับสีดำๆขึ้นตรงที่นี่แหละครับตรงที่มันเข้าทำลายนี่แหละครับ นี่ก็เป็นวิธีการสังเกตอีกแบบหนึ่ง ครับอันนั้นคือ หนักแล้ว ครับ ถ้าไม่เข้าทำลายรากร่วมด้วยก็ ยังรักษาได้อยู่ แต่ถ้าเข้าทำลายระบบรากเหมือนต้นนี้ วิธีเดียวคือ ถอนทิ้งครับ ครับจากนี้ก็คงต้องเตรียมดิน เพื่อทำการปลูกต้นใหม่ ขุดดินขึ้นมาตากนะครับ ประมาณสัก ตากดินสักประมาณสัก สิบวันถึงสิบห้าวันนะครับเพื่อกำจัด เชื้อโรค แล้วก็แมลงที่ยัง ฝังอยู่ในดินนะครับ อาจจะซ่อนตัววางไข่อยู่ในดินใต้ดินนะครับ ทำการราดยา ฆ่าเชื้อรา ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ